สวัสดีครับ สวัสดีแฟนบอลคอบอลทุกคนนะครับนะในช่อง Channel YouTube ของ Petrche Official นะครับ วันนี้มาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ฟุตบอลคอนเตะนะครับ เป็นวันที่ 8 นะครับ สิงหาคม 2567 นะครับ ก็จะมาดึกหน่อยเพราะว่า ปีเตอร์เชเนี่ยนะครับเพิ่งจะได้กลับมา ลงเป็นบทวิเคราะห์ผ่านช่อง YouTube อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมารักษาประสิทธิภาพของแฟนบอลคอบอลทุกคนในกลุ่ม VP ของ PTC ด้วยนะครับ หรือว่ากลุ่ม VP ของทุกคนด้วยนะครับ ทั้ง 3 กลุ่มที่ลงไปนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผม ปีเตอร์เช Official นะครับ หรือว่าเรียกกันง่ายๆว่าป๋าเชก็ได้นะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์นะ ฟุตบอลก่อนเตะของค่ำคืนวันนี้เป็นบอลของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกกับยูฟ่า ยูโรป้าลีกนะครับ ก็เป็นบอลยังอยู่ในรอบของการ เขาเรียกว่าอะไรคัดเลือกนะครับ ยังไม่ถึงขั้นแบบเข้าไปลึกมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เป็นโปรแกรมที่อาจจะมองข้ามไม่ได้สายนักลงทุนคอนักลงทุนทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อว่า ไม่มีโอกาสนะครับ มีโอกาสที่จะ ทำเป็นกำไรให้กับพวกเราได้นะครับวันนี้เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับใครที่กดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลุยกันวันนี้เอามาฝากทั้งหมด6คู่ด้วยกันนะครับเอามาฝากทั้งหมด6คู่ด้วยกันถ้าใครฟังอยู่นะครับอยากให้พิมพ์หน่อยนะครับว่าเสียงชัดหรือเปล่านะ เสียงชัดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้ไมค์ตัวนี้นานมากแล้วนะอยากให้แบบเช็คให้หน่อยนะครับเสียงชัดไหมครับ เดี๋ยวถามไปในกลุ่มก็ได้เนาะ แป๊บหนึ่ง จะไม่มี เพลงใดๆสิ้นนะครับเพราะว่าปีเตอร์เชชอบแบบว่าเขาเรียกอะไรนะฟังชัดเจนนะครับเสียงเน้นๆภาพเนื้อๆนะครับแล้วก็วันนี้จัดหนักจัดเต็มกันเลยทีเดียวรับรองว่าสายนักลงทุนคอนักลงทุนเนี่ย โอ้โหไม่ผิดหวังนะครับถ้าฟังจนจบนะอันนี้ขอเป็นคลิปเปิดตัวที่ กลับมาก่อนที่บอลระดับยุโรปจะเปิดนะครับไม่ว่าจะเป็นลาลิกาสเปนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับหรือจะเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันรวมไปถึง เกาโซเซียลาอาอิตาลีและลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ5ลีกใหญ่นี้รับรองว่ามันแน่นอนปีนี้นะครับ โอเคมีคนตอบมาแล้วว่าเสียงชัดสำหรับคุณธนวัฒน์6385ที่อยู่ในกลุ่ม VP ต้องขอบคุณจริงๆนะครับที่เข้ามารับฟังรับชมแล้วเขาได้แจ้งมาว่าเป็นเสียงที่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเสียเวลามามากแล้วเดี๋ยวบอลจะเตะนะครับ คนฟังไม่ทันตอนไลฟ์สดก็มา ฟังหลังจบไลฟ์ก็ได้นะครับมาจบ ไปแล้วก็มานั่งฟังเป็นคลิปก็ได้นะครับก็ย้อนกอเอาหรือฟังเอาแค่เนื้อหาก็ได้นะครับโอเคไปเริ่มกันเลยครับคู่แรกนะครับคู่แรกเป็นคู่ บอล ในนี้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะกดแป๊บนึง คู่แรกเป็นคู่นี้ครับ คู่แรกโมครับพบกับ เซอร์คาร์วูดครับยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่นี้เดี๋ยวเราไปดูผลงานส่วนตัวกันก่อนหรือว่าเป็น head to head นะครับถ้า head to head นี่ ป๋าว่าน่าจะยังไม่เคยเจอกันมานะครับผลการพบกันตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับไม่มีข้อมูลที่จะให้เราดูได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแสดงว่าน่าจะเพิ่งเจอกันครั้งแรกในเกมยุโรปเลยนะครับผลงานส่วนตัวของทางเจ้าบ้านนะครับอย่างโมนะครับ10 เกมหลังสุดนี่แบ่งเป็นชนะไป3เสมอ3แพ้ไปถึง4ครับ2เกมหลังสุดนี่แพ้กับซิลเคบอกไป 3-2 แล้วก็แพ้กับไวกิ้ง FK ไป 1-0 ครับผลงานส่วนตัวของทางเซอร์คาร์บูธครับอันนี้เป็นทางทีมเยือนเนาะ10 เกมหลังสุดครับ แบ่งเป็นชนะทั้งหมด เดี๋ยวนะผมมาคน ไม่บอกว่าชนะเท่าไหร่นะครับเพราะปกติจะบอกว่าชนะเท่าไหร่นะแต่เอาเป็นว่า2เกมหลังสุดเซอร์คบูธแพ้1ชนะ1ครับก็แพ้ให้กับ เกมล่าสุดเลยคอไทยไป 1-2 แล้วก็ชนะคิวมันออกมาในรายการยูฟ่าคอนยูฟ่าไม่ใช่คอนเนี่ยอันนี้ยูฟ่ายูโรป้าลีกไหม ใช่รายการยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ไม่ใช่ ยูฟ่าขออภัยครับยูฟ่า ยูโรป้าลีก นะครับมันคล้ายๆกันขออภัยนะครับเพราะว่าพูดผิดมัน ใกล้เคียงกันนิดเดียวนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกยูฟ่ายูโรป้าลีกนะครับ แล้วตัวหนังสือนี่มันค่อนข้างคล้ายๆกันเปลี่ยนแค่ EL แล้วก็เปลี่ยนแค่ ด้านหลังเท่านั้นเองต้องขออภัยจริงครับเมื่อกี้ที่ ในการนำเสนอผิดพลาดไปนะครับคู่นี้อัตราสูงเนี่ยก็คือเป็นทีมค่อนข้างที่จะชอบทำประตูทั้งสอง ฝ่ายเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะทำประตูทั้งสองฝ่ายเลยเพราะว่า เป็นทีมค่อนข้างที่จะชอบเล่นเกมรุกซะมากกว่านะครับ ส่วนเรื่องของผลแพ้ชนะนี่เราไม่ยังเคยเจอกันมาเราไม่รู้นะครับว่าชนะกันมาเท่าไหร่แต่ว่าที่รู้ก็คือเกมนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีสูงนะครับถ้าเลือกสูงแต่ถ้า เลือกให้แบบเสี่ยงๆหน่อยทางโมก็น่าลุ้นนะครับ ทางโมเจ้าบ้านก็น่าลุ้นจากเรทราคาเปิดมานะครับก็น่าลุ้นแต่ถ้าลดความเสี่ยงเลยผมแนะนำให้ไปทางสูงเต็มหรือว่าสูงแรกรอราคาจะดีกว่านะครับคู่นี้เชื่อว่าน่าจะมีประตูทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังครับ โอเคต่อไปคู่ที่2ครับไปเร็วเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเยอะนะกลัวว่าบอลมันจะเตะก่อนนะครับ เดี๋ยวนะน่าจะเป็นจอดำโอเคกลับมายังกลับมาแล้วเนาะ โอเคครับแป๊บหนึ่งนะ มีคนทักมาในกลุ่มอะไรหรือเปล่า อาจารย์ไหน อาจารย์ต้อมก็แม่นคืออะไรวะ อ้าวจอดำเลยทีนี้ อ้าว เวรกรรมละ ไม่น่าไหวแล้วมั้งเนี่ย กลับมาแล้ว โอเค แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับพอดีระบบมันน่าจะผิดพลาดนิดหน่อยในเรื่องของสตรีมมิ่งนะ โอเคกลับมายัง มา โอเคคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่2เนาะคู่ที่2มา เป็นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่นี้ FC ซูริชเจอกับวิตอเรียกิมาไรนะครับคู่นี้มาดู Head to Head กันหน่อยว่าเคยเจอกันมาหรือเปล่านะครับไม่มีเหมือนกันนะครับสำหรับทาง Head to Head นะครับที่เคยเจอกันมานะครับมีแต่เพียงของ ผลการแข่งขัน ของทีม นะครับ ทั้ง2ทีมเท่านั้นเองนะผลงานส่วนตัวนะครับของทางเจ้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับ FC ซูริชครับ10 เกมหลังสุดแบ่งเป็นชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับอัตราเฉลี่ยต่อเกมนี่ยิงที่ 2.5 ประตูขึ้นไปเลยนะครับก็ถือว่ายิงได้เยอะนะ อัตราเสียนี่อยู่แค่ 0.7 ลูกเท่ากับว่าชอบยิงสูงและยิงเยอะมากต่อเกมสำหรับทาง FC ซูริกนะครับ ส่วนทางทีมเยือนอย่าง วิตอเรียกีมาไรนะครับก็ค่อนข้างชอบยิงสูงครับ10 เกมหลังสุดก็โอ้โหชนะบานเลยนะครับชนะไปถึง 8 ครับเสมอ 1 แพ้ 1 ครับ2 เกมหลังสุดนี่ชนะโฟเรียนา FC มา 1-0 แล้วก็ชนะ โฟเรียนา FC มาเล่นในบ้านของตัวเองนี่แหละครับยิงไป 4-0 เลยนะครับอัตราทำประตูนี่ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับเพราะว่า มี over under เต็มกันไปหมดเลยนะครับ เนี่ยอัตราเขาบอกว่าสูงสูงทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น เกมเหย้าหรือเกมเยือนนะครับคู่นี้ยังเชื่อว่าทางวิตอเรีย กีมาไรเนี่ยน่าจะดูกลุ่มความได้เปรียบอยู่นิดนึงนะครับในเรื่องของ ชั้นเชิงของลีกด้วยหรือเปล่านะครับผมยังเชื่อว่าทาง วิตอเรียนี่อยู่ลีกที่ดีกว่าและเป็นลีกชั้นนำกว่านะครับส่วนทาง FC ซูริกก็ประมาทไม่ได้ครับวันนี้ยังเชื่อว่าน่าจะ สูสีกันมากๆจากเรทราคาแฮนดิแคปที่เปิดมานี่คือบางเจ้าก็เสมอบางเจ้าก็ปอปอเลยนะครับ นะเชื่อว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะวางไปที่สูงดีกว่านะครับวางไปที่สูงดีกว่าแต่ถ้าใครชอบเล่นเสี่ยงๆหน่อยซูริกก็ฟอร์มดีจัดเลยนะครับ นะซูริกก็ฟอร์มดีจัดนะก็น่าสนอยู่แต่ว่าลดความเสี่ยงไปเลยดีกว่าสายนักลงทุนจะได้นะไม่ต้องคิดมากนะครับผมว่าเล่นสกอร์ดีกว่าครับเล่นซางสูงเต็มนะสูงแรกเชื่อว่าน่าจะผลิตสกอร์ได้ทั้งครึ่งแรกและครึ่งหลังนะครับ คู่ที่2ก็จบไปนะส่วนคู่ที่3นะครับ ไปต่อเลยเนาะไปแบบเร็วๆเลย คู่ที่3ครับเป็นทางบรอนบรี IF พบกับลิเกียวอร์ซอยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกเหมือนกันนะครับ คู่นี้ออดเปิดมาที่ บางเจ้าก็ครึ่งควบลูกบางเจ้าก็ครึ่งลูกนะครับแต่ไม่มีต่ำกว่าครึ่งลูกแล้วนะครับทุกเจ้าเลยให้มาราคาน้ำเนี่ยก็ไหลไปทางบรอนบรี IF ซะมากกว่านะครับส่วนราคาสูงเต็มเปิดมาที่ 2.5 นะครับนะ2เต็มเปิดมาที่ 2.5 ส่วน อันดับตารางคะแนนในลีกของตัวเองนะครับ3เกมหลังสุดของทางบอนบี้ครับชนะ2เสมอ1แพ้0ได้7ลูกเสีย4ประตูมี7แต้มอยู่อันดับ3ของลีกครับส่วนทางลิเกียวอซอครับ10เกม <coughs> ผลงาน 3 นัดหลังสุดที่เตะไปนะครับ ชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 1 ได้ 4 เสีย 2 มี 6 แต้มอยู่อันดับ 5 นะครับ ก็ถือว่าฟอร์มไม่ต่างกันเลยนะครับ ถือว่าฟอร์มไม่ต่างกันเลยนะ ฟอร์มสูสีกันมากๆนะครับ ฟอร์มสูสีกันมากๆนะ ก็ยังเชื่อว่า น่าจะ เดี๋ยวผมขอถามก่อนแป๊บหนึ่งผมไม่รู้ว่าในตัว stream ผมอ่ะ มันไปหรือเปล่าหน้า YouTube อ่ะ ทำไมมันเป็นจอดำวะ มันไม่ไปแน่เลยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะมัน โคตรยากเลย เดี๋ยวผมกำลังหาวิธีอยู่